สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ตัวเล็กๆ กระทัดรัดน้ำหนักเบา หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้คือ PerySmith Extreme Series นะครับ X สิบ นะครับผม ซึ่งเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ มีศูนย์ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยครับผม ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ขนาดเนี่ยกระทัดรัดน่าใช้นะครับ น้ำหนักเบา เบามากนะครับ หนึ่งโลนี่คือยกมาแทบไม่รู้สึกเลย แต่เห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ยครับกำลังไฟที่ใช้เนี่ยพันวัตต์เลยนะครับ แล้วก็แรงดูดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย พี เอ ครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล สำหรับข้อดีของตัว PerySmith Extreme Series X สิบ ตัวนี้เนี่ยครับ น่าจะอยู่ที่ขนาดที่ค่อนข้างเล็กครับผม ถ้าเอาไปดูดในรถต่อเนี่ยก็ใช้มือเดียวถือได้นะครับ พื้นที่แคบๆ พอประกอบออกมาเนี่ยครับ ตัวเครื่องนะครับ บวกตัวท่อเนี่ย คือแค่นี้เองนะครับผม ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวท่อเนี่ยเขาสามารถยืดได้ครับแบบนี้ เก็บก็กระทัดรัดครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ทั้งชุดแบบนี้เลย ตัวกล่องที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่นะครับ น่าจะเก็บได้สบายนะครับผม พอแกะกล่องออกมาก็จะเจอกับตัว PerySmith Extreme Series X สิบ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็นี่ครับ ท่อดูดฝุ่นที่ยืดหดได้ครับ แล้วก็หัวแปรงครับสำหรับดูดพื้นนะครับผม ข้อดีเนี่ยเขามีตัวนี้ครับ อันนี้เป็นแปรงเรียบนะครับสำหรับดูดฝุ่นทั่วไป แต่ถ้าต้องการกวาดพื้นด้วยนะครับ ให้กดตัวนี้ปุ๊บ พอกดปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีแปรงออกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ปิดเข้าไปนะ อ่ะ ปิดแปรงนะครับ เปิดแปรงนะครับ แปรงก็ยื่นออกมาเป็นแปรงกวาดนะครับ แข็งมากๆ แล้วก็หัวดูดแบบ two in one นะครับ ตัวนี้เป็นหัวดูดแบบปลายแหลมนะครับผม แล้วก็สามารถดึงออกไปเป็นหัวแบบแปรงดูดแปรงขัดได้นะครับ ตัวสายที่เขาให้มาครับ เป็นปลั๊กแบบหัวกลมนะครับผม แล้วก็สายเนี่ยมีความยาวประมาณ ห้า เมตรครับ ส่วนตะขอตรงนี้ผมเดาว่าเป็นที่เก็บสายนะครับ เวลาพันสายเนี่ยมันก็จะเล็กหน่อยนะครับผม แบบนี้เลย ในส่วนของคู่มือเนี่ยครับ เขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับผม พอที่จะอ่านได้แล้วก็มีภาพประกอบนิดหน่อยครับ ส่วนขั้นตอนการใช้งานเนี่ยมีนิดเดียวครับ ทำตามได้ไม่ยาก จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวถังฝุ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะนำฝุ่นไปเททิ้งได้เลยครับ โดยการเปิดตรงนี้ออกครับ วางไว้เหนือถังขยะครับ แล้วก็ปลดตัวนี้ปุ๊บ เทฝุ่นได้เลยนะครับ ส่วนข้างในฟิลเตอร์ครับ ก็ถอดได้เหมือนกันนะตัวนี้ ข้างในเนี่ยครับมีฟิลเตอร์นะครับ หาซื้อได้เหมือนกันนะครับ ในศูนย์ของเขาเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นถ้วยกรองฝุ่นนะครับ เป็นพลาสติกเอาไปล้างได้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยไว้กรองฝุ่นหยาบครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้าตัวไส้กรอง HEPA ไส้กรอง HEPA ตัวนี้นี่ความละเอียด ศูนย์จุดสองห้า ไมครอนนะครับผม เวลาประกอบก็ไม่ยากครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ อ่า จบละ เข้าล็อกแล้วครับ ใช้งานได้ เรามาประกอบแบบพื้นฐานกันดีกว่าครับ ก็เริ่มจากการเอาตัว แท่งตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ พอใส่เข้าไปยึดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขยับไม่ได้นะครับผมต้องหมุนแล้วก็ถอดออกมานะครับ ส่วนด้านปลายเนี่ย เราก็ใส่อันนี้ครับ อันนี้คือจะดูดแบบด้ามยาวนะครับ ใครดูดแบบด้ามสั้นก็คือใช้แบบนี้ได้เลยครับ เอาไว้ดูดฝุ่นในรถยนต์นั่นเองนะครับ สวิตช์เขาเนี่ยจะเหมือนไกปืนนะครับ กดเพื่อเปิดและกดเพื่อปิด ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูดฝุ่นกันดีกว่าครับ เมื่อกี้ลองเปิดดูนะครับ ตัวเครื่องเขาออกจะเสียงดังนิดนึงนะครับ แต่แรกกับแรงดูดแรง นะครับ ดังประมาณนี้นะครับ หลักๆเนี่ยครับ หัวปลายแหลมก็ไว้ดูดพวกมุมห้องเนี่ยครับ ถ้าเราอยากให้มันปัดหยากไย่ด้วย เราก็ดึงหัวแปรงออกมา แบบนี้ครับ พอเป็นหัวแปรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะปัดหยากไย่ได้ด้วย หรือฝุ่นตามมุ้งลวดเนี่ยเราก็จะใช้หัวแปรงเนี่ยดูดได้เช่นกันครับ เท่าที่ผมเห็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวที่กรองฝุ่นเนี่ยมันก็กรองไม่ให้ฝุ่นไปอุดตันที่ตัวฟิลเตอร์ด้านในได้ดีครับ สังเกตว่าฝุ่นก็จะอยู่แค่ตรงถังฝุ่นนะครับ ไม่เกินไปกว่านั้นนะครับ แม้ว่าจะหงายถังฝุ่นขึ้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าฝุ่นก็ไม่ลงมากองข้างล่างนะครับ ยังคงอยู่ข้างบนอยู่ สำหรับฝุ่นตามมุมห้องเนี่ยเราก็ดูดให้เรียบร้อยครับ ถ้าดูดฝุ่นตามซอกโซฟาเนี่ยครับ ก็ดึงปลายแหลมออกมานะครับ แต่อาจจะติดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ทำให้เข้าซอกเนี่ยลำบากหน่อยนึง เราสามารถใช้หัวปลายแหลมอันนี้ครับ ดูดฝุ่นพวกตุ๊กตาก็ได้นะ พอดูดฝุ่นส่วนอื่นแล้วเนี่ยครับ เราก็จะดูดฝุ่นพื้นกันนะครับ เวลาจะดูดฝุ่นพื้นนะครับ ก็เอาด้านนี้นะครับ ลงด้านล่างนะครับผม แล้วก็ประกอบเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วแต่ถนัดนะ ใครถนัดกดนิ้วโป้งนะครับ ก็ ประกอบด้านบนนะครับ ใครถนัดใช้นิ้วชี้นะครับ กดก็ประกอบด้านล่างให้มันตรงกัน เวลาที่ยืดตัวท่อเนี่ยก็จะได้ยืดได้สะดวกครับ เห็นไหม ก็จะได้ท่อยาวๆมานะครับสำหรับดูดพื้น แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเราชอบกวาดพื้นด้วยอย่าลืมเปิดสวิตช์ตัวนี้นะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย หัวแปรงเนี่ยเขาจะยื่นออกมานะครับ ถ้าปิดเนี่ยมันจะหดลงไปนะครับ มันจะไม่กวาด สำหรับพื้นที่ใต้โซฟาเนี่ยครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะสอดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมดูดฝุ่นเลยดีกว่า เนื่องจากขนาดที่เล็กและเบาของ PerySmith Xtreme Series X10 ตัวนี้นะครับ เขาสามารถที่จะเอาไปทำความสะอาดในรถได้ครับเนี่ยครับขนาดเขาเล็กมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเวลาดูดฝุ่นตามช่องต่างๆเนี่ยมันดูดสะดวกดี หรือตามพื้นพรมในรถเนี่ยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าฝุ่นเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับเราก็แค่เปิดตรงนี้ออกนะครับเปิดปุ๊บ แล้วก็เทไปฝุ่นก็ ออกมาหมดแล้วนะครับสะดวกสะดวก แล้วก็ปิดฝานะครับเสร็จแล้ว ซึ่งถ้าฝุ่นไม่ได้ตันมากนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไป เก็บได้เลยนะครับผมเพราะตัวถังฝุ่นเนี่ยเราเทไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าอยากจะทำความสะอาดมากกว่านั้นนะครับเช่นใช้แล้วมันสกปรกมากนะครับเราอยากให้ถังฝุ่นมันสะอาดเหมือนเดิมเราก็ถอดตัวนี้ครับปลดตัวนี้ออกปุ๊บเราก็จะแยกฟิลเตอร์ออกมาโอ้โหฟิลเตอร์นี่ก็ฝุ่นละเอียดนะครับใช้ย่อยเลยตัวฟิลเตอร์เนี่ยครับตามหลักการเนี่ยมันสามารถเอาไปล้างน้ำได้นะหรือถ้าเกิดเราไม่อยากล้างน้ำเรามาตากนะครับเราก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับผมมาปัดฝุ่นออกนะครับเวลาปัดนะครับปัดสวนออกไปเพราะว่าถ้าปัดมาทางนี้ ฝุ่นมันจะกระจุกตรงปลายนะครับเราต้องปัดลงอย่างนี้แทน แล้วเราอาจจะเอาไปเคาะอีกทีก็ได้ครับเพื่อให้ฝุ่นละเอียดที่มันติดอยู่นิดหน่อยนะครับออก ส่วนด้านในก็จะมีฟิลเตอร์อีกอันนึงนะครับเป็นฟิลเตอร์ที่กรองฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับสามารถเอาไปล้างน้ำได้นะครับผมตัวกระบอกก็เหมือนกันครับ ยังมีฝุ่นค้างอยู่นิดหน่อย เหมือนเดิมนะครับเราก็เอามาล้างในโซนซักล้างครับ ตัวแปรงก็เอามาล้างได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็คงจะเห็นภาพของการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ PerySmith Extreme Series X สิบ ตัวนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเลยว่าเครื่องเล็กมากนะครับแต่คุณสมบัติเนี่ยถือว่าไม่เบาเลยครับมอเตอร์นี่คือแรงมากสามารถนำไปใช้ในพื้นที่เล็กๆหรือว่าในรถยนต์ก็สะดวกเลยครับเก็บได้สะดวกนะครับผมตัวท่อนี่ก็สามารถที่จะหดเก็บได้นะครับรวมถึงตัวถังฝุ่นที่สามารถเปิดแล้วก็เททิ้งได้อันนี้คือสะดวกมากๆและที่ผมชอบมากก็คือตัวนี้ครับตัวที่กรองฝุ่นเขาเนี่ยสามารถเอาไปล้างน้ำได้ด้วยครับด้านนอกสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย